สิบ อันดับลูกยิงที่สวยที่สุดชิงเงินรางวัลจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ รับฝากขาย ไอ ดี และใครที่ต้องการ ไอ ดี ราคาถูกมาที่เพจ Pree Pes ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Pree Pes เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีมากๆผมเปรม Pree Pes นะครับ วันนี้พาทุกคนไปดูสิบอันดับลูกยิงที่สวยที่สุด ชิงเงินรางวัลนะครับที่แฟนๆ เอฟ ซี Pree Pes ส่งเข้ามานั่นเองนะฮะผมได้ทำกิจกรรมที่ให้ทุกคนนั้นส่งคลิปมาให้ผมดูนะครับ และผมก็คัดเลือกมาสิบลูกยิงนะฮะแล้วก็ออกมาเป็นคลิปนี้นั่นเองครับต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นคนตัดสินเองนะว่าลูกไหนสวยนะฮะซึ่งอาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจของเพื่อนก็ได้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วนะฮะจะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปนี้เลยนะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะฮะและผมก็ได้ตัดสินด้วยตนเองนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งคลิปเข้ามานะครับแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูลูกยิงอันดับที่สิบกันเลยครับลูกยิงอันดับที่สิบครับตีโบกูตัวฮะโอ้โหยิงฟรีคิกจังหวะนี้ครับตีโบกูตัวนะครับผู้รักษาประตูนะฮะ ฟังไม่ผิดนะครับเป็นการยิงฟรีคิกของตีโบกูตัวนั่นเองครับแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะฮะ คือมันอาจจะไม่ได้ยากมากนะครับแต่ว่าการที่เราจะเอาผู้รักษาประตูขึ้นมายิงในชีวิตจริงนะคงเป็นไปได้ยากมากๆครับก็คงมีไม่กี่คนนะที่จะยิงได้นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นเกมนะครับซึ่งค่าพลังของตีโบกูตัวก็ไม่ได้เหมาะสมกับการยิงฟรีคิกสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยิงเข้าไปจังหวะนี้สวยมากๆเลยฮะ อันดับที่เก้าครับ จังหวะนี้ครับ ยิงจากครึ่งสนามเลยครับโอ้โหผู้รักษาประตูรับไม่อยู่นะฮะคือยิงแบบง่ายๆเลยนะครับก็ยิงตรงกรอบนะครับแต่ว่าเป็นเหมือน knuckle shot เลยนะแต่ว่ามันคงไม่ใช่ knuckle shot นะครับเป็นฟรานซ์เบเกนบาวเออร์ยิงเข้าไปนะฮะผู้รักษาประตูรับกระชอกนะครับจังหวะนี้นะฮะ อันดับที่แปดครับ จังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่ชุลมุนกันนะฮะก็ ส่งบอลไปส่งบอลมานะครับทำชิ่งกันนะฮะเจอราร์ดครับโอ้โห half volley เข้าไปนะครับชนคานเข้าไปเรียบร้อยเลยฮะสวยมากๆครับเจอราร์ดจังหวะนี้ครับ half volley นะครับสวยงามหยดย้อยเข้าไปชนคานเข้าไปเลยนะฮะ อันดับที่เจ็ดครับ นาโชเฟอร์นันเดสครับตีลังกาจังหวะนี้ครับโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมครับเรียบร้อยเลยฮะถือว่าเป็นลูกยิงที่สวยมากๆครับตีลังกาจังหวะนี้นะฮะเป็นการซ้ำนอกกรอบนะครับโอ้โหถ้าเป็นในชีวิตจริงนะครับลูกนี้คงแบบบ้าไปแล้วนะฮะสวยงามมากๆนะครับ อันดับที่หกครับ ผู้รักษาประตูชกบอลออกมานะครับเมสซี่ก็ตีลังกาเข้าไปเลยฮะจังหวะนี้ครับตีลังกาเตะลูกนี้เข้าไปอย่างสวยงามครับเตะด้วยขวาด้วยนะเมสซี่ครับนี่ฮะผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงามครับ อันดับที่ห้าครับ จังหวะนี้ฮะคือมีแต่ลูกตีลังกาเลยนะครับลูกนี้เสียบใต้คานเข้าไปนะครับสวยงามนะฮะคือลูกบอลมันแบบเสียบใต้คานเลยนะครับ อันดับที่สี่ อองตวนกริสมันจังหวะนี้ครับยิงเข้าในลูกจังหวะนี้เลยฮะเป็นลูกมุมนะครับไม่โดนใครเลยนะครับเข้าไปสวยงามมากๆครับปั่นโค้งตรงมุมแบบนี้ครับโอ้โหสวยงามมากๆครับยิงยากพอสมควรนะฮะจังหวะนี้ครับยิงมุมแคบเข้าไปนะฮะ อันดับที่สาม จังหวะนี้ครับคาฟูเปิดเข้ามาฮะโอเว่นตีลังกาจังหวะนี้สวยงามมากๆครับเสียบใต้คานเข้าไปเลยนะฮะเปิดโค้งๆจังหวะนี้ครับโอเว่นตีลังกาเข้าไปฮะ เสียบใต้คานสวยงามมากครับ อันดับที่สองครับ มาคัสแรดฟอร์ดครับจังหวะนี้ฮะไขว้ครับ เลวานดอฟสกี้เตะอย่างนี้เลยฮะโอ้โหสวยงามมากๆครับตีลังกาเตะเลยนะฮะ และอันดับที่หนึ่งครับ อันดับที่หนึ่งฮะจังหวะนี้ครับผมชอบจังหวะนี้นะครับเพราะว่ามันคล้ายกับลูกยิงของโรนัลโดที่ยิงอาร์เซนอลในตอนหลายๆปีก่อนนะครับเหมือนยิงตอนนั้นอัลมูเนียเป็นผู้รักษาประตูนะครับยิงยัดเข้าไปเลยนะฮะเป็นการยิงไกลนะครับแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าโรนัลโดยิงขวาเข้าไปนะฮะซึ่งจังหวะนี้ยิงเข้าไปสามเหลี่ยมแบบเป๊ะๆพอดีมากๆครับก็เลยเข้าไปอย่างสวยงามนะฮะและคนที่ได้อันดับที่หนึ่งก็ได้รับเงินรางวัลสองร้อยบาทจากผมไปนะครับเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่อยากจะให้ทุกคนนั้นร่วมสนุกกันนะฮะก็ทำการส่งลูกยิงสวยๆมาแค่นั้นเองครับแล้วก็มีโอกาสได้เงินสองร้อยบาทซึ่งอาจจะไม่ใช่เงินจำนวนมากนะครับแต่ว่าก็น่าจะทำให้หลายๆคนนั้นอยากจะร่วมกิจกรรมกิจกรรมนี้นั่นเองครับขอบคุณทุกคนที่ส่งคลิปเข้ามานะครับไม่ได้ไม่เป็นไรฮะทุกคนมีส่วนร่วมกับกิจกรรมแบบนี้ก็ถือว่าขอบคุณมากๆครับแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมแบบนี้อีกนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะติดตามเพจ Pree Pes แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ YouTube Pree Pes ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ